ตลาด ไม่น่ามีพี่ โอ้ไม่โดนโดนมันเห็นแค่นี้เออถูก
ตลาดไม่มี
ตลาดเคลียร์ตลาดเคลียร์ อยู่แค่ตัวแล้วนอนนอนนอนตีนโผล่ตีนโผล่
เฮ้ยมามาเล่นกระไหล่อีกคนหนึ่งได้ไหมด็อกเค เดี๋ยวจะเข้าไปแพน
อยู่แพ้ขวามือเนี่ยขวามือทำไมอ่ะ สองตัวนะ
โอ้ยโดนตีโฟ วอเดนวอเดนโลแล้วพี่ แคท แค่สอง โอ้ยผม
เวอร์ว่ะ
โอ้
ช่วยหน่อยได้ไหมช่วยหน่อยได้ไหม
เป็นน็อกเป็นน็อกกำลังช่วย
landing landing
น็อกตาย
สวย
โอ้ my god
ทำลายไซส์ให้มันกว้างกว่านี้ได้ไหมครับ
โอ้ยจอพับ มาสายตาย
ตาย
ห้อยตายห้อยตายห้อยตาย
น้องแฟดนะ โอ้ยเดี๋ยว
เอ้า
ช่วยได้
ครับ
พี่ถอยมาถอยมา
เอาอยู่
มีโดนอยู่ข้างล่าง
กูขอเอ็ดกูขอเอ็ด
อ่ะอ่ะอ่ะเอาไปเอาไปเอาไป เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
เอาล่ะเราก็ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับคลิป Rainbow Six Siege นะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆไม่ได้หายไปไหนหรอกนะครับก็ดูแข่ง Rainbow Six ซะส่วนใหญ่นะใครที่ดูไลฟ์สตรีมประจำเนี่ยก็จะเห็นว่าผมดูแข่งแบบอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแทบจะทุกวันเลยนะครับและช่วงของเดือนหน้าเนี่ยมันก็แบบ Major จะเริ่มแล้วด้วยเพราะงั้นใครที่ติดตามแข่งนะครับก็มีแข่งให้ดูตลอดนะครับในช่วงนี้นะครับก็ติดตามแข่งได้ที่ไลฟ์สตรีมนะครับส่วนสาเหตุที่แบบไม่ได้ลงคลิป Rainbow เพราะว่าช่วงนี้แบบติด Arena จัดๆนะซึ่งต้องบอกว่าเป็นเกมลูกรักใหม่ของผมแต่ว่าก็มีแบ่งเวลามาเล่น Rainbow บ้างนะครับส่วนมากก็จะเล่นกับคนดูที่น่ารักนะครับในไลฟ์สตรีมจริงๆไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับสำหรับ Rainbow หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่เลิกเล่น Rainbow แล้วหรือเปล่าจริงๆยังเล่นอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่ดองมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะก็มาตัดลงช่องซะหน่อยนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะเน่าเอายังไงก่อนดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับตอนนี้ก็ road to หนึ่งแสน Subscribe นะครับยังไงก็ฝากคนละหนึ่งทีนะครับผมโอเคก็ enjoy นะครับผมสำหรับคลิปนี้
นอกหน้าต่างตรงปิงสองตัวอยู่แถวนั้นเป็นซีโร่ แถวนั้นนะไม่ได้อยู่ตรงปิงสองเลย แล้วก็ชั้นสองตัวกำลังเหมือนจะไปเจาะ connector เดินชิด connector
ผมแม่ง wallbang มาเลยเนี่ย
ใต้หนึ่ง
ไปแล้วแอดเดอร์เข้าไปมาแล้ว
ฮอเวมีติ้งมีติ้งมันเล็งอะไรอยู่ไม่รู้เข้า connect ไปเข้า connect ก็ตัวนึง หน้าพี่บวยอะยิงกล้องละ สวย เฮ้ย อยู่ตรงปิงเลย บันไดเคลียร์บันไดเคลียร์ hallway ระวังซ้ายนะ
เอ้ยอยู่นอกต่างข้างนอกตัวนึง ตายตายข้างบน
defuse ตก defuse ตก defuse ตก เฮ้ยเดินขึ้นเดินขึ้นแล้วชิดซ้าย อยู่กลาง
ตาย
บนมี
เจ๊ก็ตาย
อยู่บนแผ่นอะติ๊กอะติ๊กติ๊ก วิจิววิจิวดรอปดรอปไหนไม่รู้
เอีย ผม donate ให้พี่จะได้เล่นกับพี่ไหมครับอยากเล่นกับไอดอลครับจริงๆขอเล่นได้เลยครับ ไม่ต้อง donate ก็ได้ ล่างซ้ายบนซ้าย
อ้าว อะไรอ่ะ
ได้แถบฟอสสองอัน
โอ้โหทำโคตรเป๊ะเลยอ่าไอ้นี่ ไอ้ สวยตายแล้ว
เจาะไม่ได้
มี
เจาะตาย
พี่ตำรวจอ่ะ
เลตาย
เลตายแล้วพี่เลตายแล้วพี่
เอ้าเฮียเจาะอีกตัวนึง
โอ้โหกูโดดยากเลย
ลายลายเท้ากับกี
ปัดกีได้ ได้อยู่ ตัวกล้อง แม่งนอน
โอ้ วัดไกลได้นะ ไปนะ ด็อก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  thank you โหเรียบร้อยห้าสิบ
หน้าต่างไหนที่
ไปมาละ
แล้วออนตาย ตายสอง โดนแจ็คเคิลแท็กป่ะ แจ็คเคิลห้องนอนช่วยหน่อย แรง
เข้าเองได้ไหมหน้าต่างไหนตีตัว
มานอนพี่
เชี่ยหันหลังให้กูเฉย
เอ็นอะไรดีกว่าหน้าต่างไหน
ดีกว่าปะ กำลังไปกำลังไป มันไม่อยากให้เอ็ดกูว่ะ มันไม่อยากให้เอ็ดดิ
ไปเอาออกไปเอา ออกไปเอาเลย
ไอตีไอตี
ดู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 ป๊อปดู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  แมวแบม อย่าง เอ้าได้อยู่ เอาได้อยู่
พี่เวยอ้อมอยู่ใช่
ใช่อ้อมอยู่
ให้รอให้ปะ
เออรอหน่อยรอหน่อยรอหน่อยก่อน
นี่เหรอ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
มันจะดันไปแล้ว
มึงกากกูตายเลยปะ
แพนแพนแพน
แผ่นแล้วพี่เบิร์ดแผ่นแล้ว
ตอนนั้น โอ๊ย
เขาเอาเขาไปดัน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 สวยครับ
ได้เจอใครมอแล้วกูหลอนเลยวะ เฮ้ยสามแผ่นสามแผ่นเข้าแล้ว คนปะน่ะเมื่อกี้
คนน่าจะคนพี่หัว
ชี้ สวยสวยสวย
เฮ้ยมีคนได้วันครับ
ให้อยู่ไหน
ให้อยู่บันไดเลยครับท็อปเลน
ตรงมาร์กเลยพี่
ตายตาย
เฮ้ยผมโทรผมโทรผมโทรให้
หลังบอลตาย
โทรแล้วโทรแล้วโทรแล้ว
ล่างเหรอ
บันไดบันไดเลนบันไดเลนบันไดเลน
เขาล่าเขาล่าไอ้เหี้ยโอ้โอ้
ผมโทรอีกรอบ
ตายแล้ว
แหม
top main ตามที่ยังอยู่
เจเกอร์ top main ครับ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
ปูนตาที่ล่าสุดผมยิงปูนให้แล้วอะ ดูขวา ตัวตัวนะพี่เว้ย
โอ้ พลาด
ดู landing ตัวหนึ่ง มาเลย
ไอเช่นเหลือห้าสิบ
เลเดอร์เป็นไนตี้ ไนตี้ตัวท้ายไนตี้ตัวท้ายไนตี้ตัวท้ายพี่เข้าพี่เข้าแผนได้ตอนนี้ ไม่มีกล้องดูเกม กล้องดูเลนแล้วพี่ เดี๋ยวไนตี้กดกดขึ้นมาเดินมาเลสเดินมาเลสเดินมาเลส
เฮ้ย อุ้ย อุ้ยรอดว่ะ แล้วคือกู ห้อยพาจัด
สวยจัดพี่เบิร์ด
มันแบบละเอียดจัดอะมันเอาโดมาจี้ก่อนอะ เอาจริงไปป้าไอสัตว์ แค่ยัดยัดเข้ามา
พี่พี่แล้วไงอะก็ไม่เอาพี่
โอเค
รู้ รู้ได้ไงวะ ตาดี้เข้าแล้วนะ เก็บแท็บ
เมน แท็บ
โอ้โห
เลตี้เลย
โอ้โชคดีมากที่ไม่เลนฟอร์ส
เฮ้ยประตู
ไนตี้มีกล้องพี่ โนโนโนไนตี้
เมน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 
เมน เล็งอยู่นะ
ห้าสิบแคล
โอ้โห ไม่รู้
โอ้ กระสุนหมด
ยังอยู่ ยังอยู่
ยิงกล้องแล้ว
ไม่เป็นไรวันแท็บ Come on
สวยพี่ไว้
อืม
โอ้พี่สุดยอด เอฟ ซี จ้า
ขอบคุณน้อง
เนี่ย
ขอบคุณมากเลย
เยอะเยอะ
คมมันคมมันคม พี่หลังหลังแตกหลังแตกดิเชียนระวังหลังแตก
โอ้ไม่ทันหรอก
เอาละ
หลังก็เข้า
เชื่อมั่นในมิลล่าตัวตึงป่ะล่ะ มันเป็นโอซ่าพี่
มันมันเปิดรถเห็นนะพี่มันจะมันจะย่อเข้า
หลังมิล่าตัวนึง
เฮ้ยล้มเหรอ
ไม่ไม่ไม่ อีกตัว
โอ้โหลงเสียง โอ้
พัดสี่หนึ่งไอ้เหี้ย
โอ้ my
god
แล้วทุกคนไม่ต้องตกใจเนี่ยคุณไว้คัดเป็นเป็นอาหารเช้าอยู่แล้ว
เดี๋ยวเข้าข้างล่างมาละ อ้าวตายสองเลย
ไหวก่อน
ตายหนึ่ง
หน้าตาที่โดนพี่เว้ยที่ตัวหนึ่ง ตัวตัวสาม
สองตัวครับปิงสี่
โดดเข้าแล้วพี่โดดเข้าแล้ว หลังบอมสวย หน้าประตูไหลหน้าประตูไหลยังไม่เข้า สองตัวเลยพี่บอย ผมพอคนเดียวอ่ะ สองตัว อีกตัวหนึ่งที่เดียวที่เดียวมันอยู่บนแถบตรงนี้ ขึ้นกระดาษพี่ขึ้นกระดาษกระดาษไหนพี่ เดี๋ยวพอ ไนตี้อยู่ไนตี้พี่บอยอยู่ไนตี้ เดินเดินแล้วเดินแล้วมาหลัง
โอ้
หลังไนตี้ตัวก็ตาตี้ตัว
มีโดนในห้องน้ำ ห้องต่างห้องน้ำตัวนึง บักตายบักตาย ห้องน้ำตายไปแล้ว
อ่าสตัดดี้ครับเยน่า
อุ้ยโล
อยู่ในที่ตัวครับโซเฟีย อ่าสองตัวอยู่นี่ครับอยู่ top left
ตาย
สวยครับ เยน่ากับโซเฟียอยู่ top left
ล็อกอยู่ ยาหน้าตาย
อยู่ปิงหนึ่งครับตัวท้าย
กำลังเข้า
ดันแล้ว
เข้าไปแล้วนะ
เจ็บมากเจ็บมาก โอเค
ผมมันยิงสู้กับผมอยู่
โอ้มันเจ็บขามันเจ็บขาในตัวได้ปะในตัวได้ปะในตัวไปเลย โอ้โห ไม่ยิงทันเนี่ย อ่ะตาย
เฮ้ยสวยจัดแล้วพี่บวยไม่ฮิวไงแล้วพี่บวยกูไม่ฮิว ไม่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 เอ่อถูกเรา เฮ้ย
เฮ้ย ปิงปิงขาครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ย เล่นแล้วกู
แอตตายแอตตาย
แฮตตรงนี้เปิดแฮตตรงนี้เปิด แฮต อารามดัง
เข้าใหญ่
มาไกลยังอ่ะ
ตาย
เฮ้ย ตัวสุดท้าย
Nice เฮ้ยเหมือนเข้าไวสักที่หนึ่งนะระวังด้วย
ทำไมเดอะฟอสมันดูครับ
อ่ารัดเมนก่อน
เลสขึ้นเลสขึ้น แอตตาย
สวยพี่
มิโลมิโล
ช่วยได้นะ เอ้า เอ้า เฮ้ย มาไม่ได้เปิด ข้างล่างเหรอ
ใช่ข้างล่าง โอ้
เอ้ยเข้ามาแล้วหน้าเจาะ เขาเข้าเร็วเขาก่อนซิกยิงใส่เลย
ตายละ
กูเข้าอยู่ปะเฮ้ยไอ้เนี่ยนัดบิกิโนอะไรมา ไปสนีนะ
เปิดประตูให้หน่อยดิ
เฮ้ย
อ่าไว้ตัวหนึ่งครับไว้ตัวหนึ่ง ลงไปแล้ว
โดนห้องน้ำให้ ห้องน้ำเข้าไปเคลียร์นะ ไอ้มันมี ล็อกเกอร์เคลียร์ล็อกเกอร์เคลียร์ ไอ้หลังหลังหลังพี่บอยห้องน้ำไปละเมื่อกี้
โทษนะโทษนะ
โอ้ยเหี้ย ไซส์ในไซส์ ในไซส์ตัวนึง
ผมได้แท็กตัวนะ อ่า
Nice.